สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ อย่างที่หลายคนทราบกันดีว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของนางเอกสาว แอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ นั่นก็คือลูกสาวสุดที่รัก อย่างน้องปีใหม่ เด็กหญิงเอวาลิน ซึ่งตอนนี้ก็อายุครบ เก้า ขวบแล้ว แถมยังเก่งรอบด้านอีกด้วย ล่าสุดทำงานถ่ายแบบกับคุณแม่ได้แล้ว แถมยังสมาธิดีมากๆ ตั้งใจทำงานสุดๆ และล่าสุดน้องปีใหม่ของเราก็เกิดอาการงอนคุณแม่แอฟทักษอร หลังกลับจากอเมริกาไม่ยอมลงคลิปที่น้องปีใหม่อุตส่าห์ตั้งใจถ่ายเองกับมือ โดยคุณแม่แอฟก็ไม่รอช้าเมื่อรู้ว่าลูกสาวงอนถึงกับรีบโพสต์พร้อมระบุแคปชั่นว่า ลืมลงคลิปเก่า ลูกสาวงอน บอกคลิปที่หนูตั้งใจถ่ายเอง ทานพิซซ่ากันคนละถาด แม่ทำไมไม่โพสต์ แม่กลับมาทำงาน แม่ลืม เรียกได้ว่า งานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น เอ็นดูน้องปีใหม่ใช้มือทานพิซซ่า คุณแม่ใช้ส้อมทุกคำ รอชมคลิปต่อไปนะคะน้องปี พี่แอฟหน้าสด สวยน่ารักมาก น้องปีบอกต้องสปีด เพราะคุณแม่ทานช้ามาก เรียกได้ว่าน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆ สำหรับแม่แอฟกับน้องปีใหม่ อีกไม่กี่ปีก็จะโตเป็นสาวทันคุณแม่แล้ว แถมยังฉายแวว สวยตั้งแต่เด็กเลยทีเดียว เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ